สำหรับการเปลี่ยนสีพื้นหลังของ Slide แบบ Solid นะครับ คือการเปลี่ยนสีโดยใช้สีเดียว และไม่มีการไล่เฉดสีนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขณะเลือกอยู่ที่ Slide Master นะครับ บนแท็บ Slide Master ให้คลิกปุ่ม Background Style นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Format Background นะครับ ที่หน้าต่าง Format Background ภายใต้หัวข้อ Fill นะครับ ให้คลิกตัวเลือก Solid Fill ซึ่งโดยปกติจะคลิกอยู่ที่ตัวเลือกนี้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ภายใต้หัวข้อ Fill Color ในช่อง Color นะครับ ให้เลือกสีของพื้นหลังที่ต้องการนะครับ ผมลองเลือกนะครับ ให้เลือกสีของพื้นหลังภายใต้ Theme Color หรือ Standard Color นะครับ หรือถ้าไม่เพียงพอนะครับ ให้คลิกที่ More Color นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Color ขึ้นมาเพิ่มเติม ภายใต้แท็บ Standard นะครับ ก็จะมีตัวเลือกของสีต่างๆ มากขึ้นนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นสีเขียวนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกปุ่มโอเค ให้สังเกตนะครับว่าพื้นหลังของ Slide ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทันทีนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าต้องการปรับความเข้มหรือความจางของสีพื้นหลังนะครับ ให้ไปที่หัวข้อ Transparent นะครับ หรือ Transparency นะครับ จากนั้นคลิกตัวเลื่อนนะครับ เพื่อปรับเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยระดับเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่มากขึ้น จะทำให้สีของ background จางมากขึ้นด้วยนะครับ ลองดูนะครับ ผมคลิกค้างไว้แล้วก็ปรับ สังเกตนะครับ สีจะจางลงนะครับ หรือไม่เช่นนั้นก็พิมพ์ตัวเลขนะครับ เข้าไปก็ได้นะครับ ลองพิมพ์เป็น 70 นะครับ ขอเปลี่ยนเป็น 60 นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกปุ่ม close นะครับ บนแท็บ Slide Master นะครับ ให้ไปคลิกที่ปุ่ม Close Master View ภายใต้ Group Close นะครับ เพื่อกลับไปยังสไลด์ปกตินะครับ เมื่อกลับมายังมุมมอง normal ของ Presentation ตามปกติแล้วนะครับ ให้ลองสังเกตว่าพื้นหลังของทุกสไลด์ที่มีการใช้ Layout ตาม Slide Master จะมีรูปแบบของพื้นหลังหรือสีเปลี่ยนไปทุกสไลด์นะครับ